สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะส่งน้องไก่ไปที่ไหนสายพันธุ์อะไรไปดูกันครับ สายพันธุ์วันนี้นะครับก็จะเป็นน้องไก่ไข่นะครับที่มีชื่อว่าไก่ไข่โรสไอแลนด์เรดนะครับผม ไก่ไข่สายพันธุ์นี้นะครับเป็นไก่ไข่สายพันธุ์ต่างประเทศนะครับจะเป็นสายพันธุ์จากอเมริกานะครับผมที่มาของไก่ไข่โรดไอแลนด์นะครับก็คือ น้องไก่มีต้นกำเนิดมาจากชื่อเมืองหนึ่งก็คือเมืองโรดไอแลนด์นะครับแล้วก็ขนสีน้ำตาลแดง สีน้ำตาลแดงภาษาอังกฤษก็เรียกว่า red นะครับจึงเป็นที่มาของคำว่าไก่ไข่โรดไอแลนด์เรดนั่นเอง เป็นไงครับเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับผมสายพันธุ์นี้นะครับเลี้ยงง่ายนะครับผมโดยลูกค้าสนใจวันนี้ก็คืออำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับเป็นลูกค้าที่ลงมาบนจากบนดอยนะครับเพื่อจะไปเลี้ยงที่ข้างบนนะฮะ เป็นไงครับ นี่ผมก็มาส่งเองในตัวเมืองเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นสองรุ่นนะครับรุ่นอายุประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนกับรุ่นอายุประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะครับ นี่ครับผม ก็จะเป็นขนสีน้ำตาลแดงนะครับ ก็จะมีปลายปีกปลายหางก็จะเป็นมีสีดำ นะครับ นี่น่ารักไหมครับ สายพันธุ์นี้นะครับเลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็ปรับตัวได้เก่ง และที่สำคัญก็คืออ่าให้ไข่ไวและดกด้วย แล้วก็ฟองขนาดใหญ่ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีอ่ารุ่นอายุ สามถึงสี่ เดือนอย่างชุดนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดสิบแปดตัวนะครับ แล้วก็มีตัวผู้อีกห้าตัวแล้วก็แถมอีกตัวผู้อีกห้าตัวไปด้วยนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งรุ่นประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึงสอง เดือนนะครับ นี่น่ารักมากๆเลยนะฮะ สวยเลยนะครับอันนี้จะเป็นตัวเมียนะฮะ นี่ครับ ขนสีน้ำตาลแดงเข้มสดเลยนะครับ นี่น้องไก่ยังฟอร์มไม่เต็มนะครับยังสวยได้กว่านี้อีก นี่ก็เหมาะสำหรับลูกค้านะครับที่เอาไปไว้ขยายพันธุ์นะครับแค่ชุดนี้นะครับก็สามารถขยายพันธุ์ได้เป็นร้อยถึง หนึ่งพัน ตัวได้เลย นะครับ หากเพื่อนๆที่สนใจอยากเลี้ยงไก่นะครับก็สามารถติดตามช่อง YouTube ได้นะครับคือช่องเกษตรหนุ่มนะฮะผมก็จะมีอัปเดตผลงานนะครับแล้วก็เกร็ดความรู้เรื่องของการเลี้ยงไก่การฟักไข่การอนุบาลน้องไก่ซึ่งมีหลากหลายนะครับ นี่นี่อย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับ จะสังเกตเปรียบเทียบกับตัวเมียเมื่อกี้คือจะมีหงอนที่ชัดเจนเลยนะครับ นี่น่ารักมากเลยนะครับ การเลี้ยงไก่ไม่ยากนะครับผม ก็สามารถมาปรับใช้ได้นะครับ เน้นเรื่องของการ การจัดการเรื่องของการให้น้ำให้อาหารนะครับ และต้องสะอาดและเพียงพอ แล้วก็เรื่องที่สำคัญก็คือ โรงเรือนนะครับที่เราเลี้ยงนะครับ ถ้ากันยุงได้จะดีมากๆเลยนะครับผม นี่น่ารักมากๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวผู้เช่นเดียวกันนะฮะ ตัวใหญ่มากเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นพ่อพันธุ์ที่หล่อๆเลยนะครับ อันนี้การจัดส่งนะครับ เราก็จะใช้กล่องนะครับ ซึ่งเป็นกล่องร้านค้าทั่วไปกล่องเปล่านะฮะ แล้วเราก็จะเจาะช่องระบายอากาศแบบนี้นะครับ เพื่อให้อากาศมันถ่ายเทนะครับ รวมถึงเราก็จะมีวัสดุรองพื้น อันนี้ตัวตัวเต็มวัยตัวผู้เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนตัวเมียก็จะสวยแบบนี้เลย อันนี้เขาเรียกว่าไก่ไข่โรดไอแลนด์เรดนะครับผม เลี้ยงง่ายไข่ดกและเป็นมิตรด้วยนะ มาจากอเมริกานั่นเอง หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจหรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดี สวัสดีครับ